มาเลย ตึมมาหรือยังมาแล้วนะครับสดครับ วันนี้เรามาถ่าย MV อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อพญาแล อยู่ที่หนองปลาเท่านะครับ เพลงใหม่ของพี่ เต๋าภูศิลป์นะครับชื่อเพลงว่าฮักสาวชัยภูมิ ก็เลยได้ครูชินจังมาเนื่องจากเป็นคนชัยภูมิ <laughs> หรือเปล่า สวัสดีครับ อ่ะครู
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับมาถ่าย MV ของพี่เต๋าภูศิลป์นะครับผลงานเพลงมักสาวรุ่นใหญ่นะครับ ก็แมน มักสาวชัยภูมิซื้อที่กัน
<laughs> มังโนลา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองปลาเท่านะครับจังหวัดชัยภูมิ หนองปลาเท่าไม่ได้เตาบ่อยครับ ใช่อีก ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อนี่
ครูชินจังเป็นคนชัยภูมิจริงไหมอีหลีครับ
แมนครับเป็นคนชัยภูมิครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ ได้มาถ่ายที่จังหวัดตัวเองก็เป็นการโปรโมทจังหวัดตัวเองด้วย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ ด้วยอย่างหนึ่ง เปรียบเทียบดีไซน์
ขึ้นนี่ครับมาเสียตพันไปเลย
ก็จะนะครับปิด
ความสวยและความสลาด
บรรยากาศ ใส่อ่อนของหนาวเบอร์ไหน เมน
มือครับ แสงมันหลดลง
อุ้ยเสียงมันมืดครั้งนี้แท้
มันหลดลง
สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องฟองไฟสุขุมทุกคนนะครับเด้อ
มีในกับภาษา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์หน้าศาลเจ้าพ่อนะศาลเจ้าพ่ออนุสาวรีย์อยู่กลางเมืองนะครับ อันนี้น้องปลาเถาปลาไม่ได้ตัวยังไงแล้วก็มีเต่าพร้อม
โอเคครับเดี๋ยวไปดู อุ้ยนี่แต่มันอยู่ใต้ท้องเตา
แม่นบอก
เออใต้ท้อง
เอาตะกี้มีโฮมเด่นบอก
คนเดี๋ยวเพิ่นเห็นใต้ท้องเตานี่แหละ
เห็นบ่
อันนี้ก็จะเป็นทีมถ่ายทำ นะครับ
บ่มีแล้ว
สาวชัยภูมิขึ้นชื่อเรื่องความสวยจ้า แม่นครับ หล่อจัง อือหือ นี่เต้าอยู่นี่ก็บอกแล้วดี
ไม่ตีแขก เห็นบอกว่ามีคนเอาไปปล่อยแล้ว
เหมือนศาลเจ้าพ่อเลยใช่ครับศาลเจ้าพ่อครับ
อันนี้เป็นโยงแม่หนิบ่
ฮะ
เป็นโยงบ่
บอกเขาตั้งมาหนีแต่ไหน
มันบ่รู้สึกว่าคือจะเมื่อก่อนอยู่ทั้งคน
มันอยู่
เนาะ นี่ก็รู้สึกว่าแต่ผมโยงมาผมโยงจังไหน
มันอยู่บ่ได้เขาตั้งไม่หนีแล้ว
เนาะ แต่ว่าเนี่ยนะมันใส่รถเทียนอยู่
อาจจะพาเป็นไซทอนสูงหรือเปล่า
บ่เมื่อก่อนคือข่อยมีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นไหม
คือนี่แหละมันผิดไหมมันได้แปลกไหม
เห็นบ่ เนาะบ่ได้มา
จ้างมาจ้างเขาเอินแล้วเขาทายแล้ว
อันนี้ก็ไล่เห็นไหมพี่น้อง
แมนง่ายคักด้วยครับ
ไงสมหนาสมตาอยู่พอ
ห่อนแห้งมันนี่ห่อนแห้งอีหลี ต้องไปเบิ่งหมอลำบุญเดือน6
ต้องรถเท่าไหร่หรอ
4
400
อยากไปเบิ่ง หมอลำบุญเดือน5ใช่ครับน่าจะช่วงเดือนพฤษภาหรือเปล่า
ที่เจ้าจ้างคันที่ดีเด้ รถแห่กะ
หลายขั้นอยู่ดิเบิดเมืองอ่ะ
บุญเดือนหกอ่ะบุญเดือนหกแห่ใบซีน่ะแต่ว่าบุญบาปแต่ว่าเคยมาจักเถีย แต่ว่าเจ้าของที่บ่เคยมาเขาจะอยากมาเนาะ
แมนปี นี้อาจจะได้มาหรือบ่ได้มาแบบงานหลายครับ
อยากมาอยู่ดิ
MV เพลงอะไรครับของใครครับ
ของพี่เต๋าภูศิลป์ครับค่ายแกรมมี่โกลด์ เราจะถ่ายซิงค์ก่อนนะครับก็คือจะถ่ายวันนี้ก็จะมี cover ด้วยมี cover พี่เต๋าด้วยแล้วก็ถ่าย MV ด้วย MV ก็ เป็นพระเอก MV นะครับแต่ feel แบบ คล้ายๆคนรักแม่กองแต่ว่าคนละเวอร์ชัน อันนี้เราอาจจะมาแบบเน้นลูกหนุ่มแบบ นุ่มแว่นใช่ไหม
นี่แม่น ครูอาจจะได้ลงไปเล่นน้ำกับปลา
มันมีอาจจะดูแบบช่วงอย่างในพี่น้องพอตื่นมันขึ้นเนี่ยมันนอนบ้านมันมีแอร์เนาะแล้วมันก็ร้อนอากาศร้อนไรเนาะแต่ประมาณเกือบตี 2ตื่นแต่เช้าประมาณตี 5 เพราะว่าต้องเดินทางมาเชียร์ภูมิหมอบ่ได้นอนในเมืองเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าได้นอนในเมืองมันก็จะได้ตื่นสายได้อยู่
เพลงของพี่เต๋าภูศิลป์นะครับ
แม่นครับเพลงพี่เต๋าภูศิลป์นะครับผลงานเพลง ฮักสาวชัยภูมิ มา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 เที่ยวชัยภูมิ มาขอพร วอนเจ้าพ่อพญาเล
สรุปวันนี้ไม่มีงานครับผมคิวงานวันนี้ย้ายไปวันที่17ใช่ไหมครับครู
ใช่ครับผม พอมากเพลงพี่เต๋าน่ะพอมาก แล้วก็ เพลงปกติจะมีแค่3ท่อนเลยพี่น้องก็คือท่อนเริ่มต้นท่อนกลางแล้วก็ท่อนฮุกแล้วก็สิวนมาเริ่มต้นกลางฮุกแบบนี้แต่เพลงพี่เต๋านี่ก็คือ7ท่อนไม่ซ้ำกันสักท่อนเลย ลองว่าท่านใดๆเลย7ท่อนลองว่าซ้ำกันสักท่อนเราก็มีท่อนล่ำมีท่อน ก่อนเตยมีก่อนโอ้หลาย
ลูกดุกดิกไปไหน อยู่ออฟฟิศนะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกอยู่ออฟฟิศ
มันให้มากเลยล่ะเหนียว
ทีมงานถ่ายทำพร้อมแล้วนะครับ อุ้ยหี นี่กาแฟมาหอนหรอวะ มันจะมากินไป
เดี๋ยวไม่ใช่สั่งเลยไม่ใช่ครับ
เออ หา อ้าวปกติมันเยอะกว่านี้นะ เดินมาได้เดิมแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับเด้อ เอาเสียงหายเหรอ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ พี่เดี๋ยวผมโอนให้เด้อ เดี๋ยวผมโอนให้ ถ่าย MV เพลงอยู่ที่ชัยภูมิครับเพลงของพี่เต๋าภูสินทร์ ฮักสาวชัยภูมิ เสียงครูชินจังไม่ได้ยิน โอเคครับเสียงได้ยินนึกว่าเสียงหาย เอาเหรอครับ เอ้า ครูอย่างนี้นะครับ อันนี้พี่ช่างแต่งหน้านะครับที่แต่งหน้าคู่มือนี่ รอบบ่ครับ
เกาหลีมากใช่ไหมหน้า
อืม
เกาหลีได้หรอ
แมน
ตอนนี้ยื้อแล้วว่าไหว เป็นไงครับเกาหลีไหมเนาะ
เพลงอะไรนะฮักสาวชัยภูมิใช่ไหมชู นั่นเรื่องนี้นะครับ
คู่ไหนจะไม่เกี่ยวกับสาว
พูดอาจจะมกมุ่นนิดนึง
ผู้กับสาวเท่า
<laughs> มาสาวหลุนยัง
โอ้
เอา
sorry
<laughs>
ไม่ได้
เขาจะได้แบบนี้วิหุ่นฟังหุ่น พี่เต๋าภูสินทร์ครับ แต่ครูมาถ่าย MV ให้นะครับ ให้พระเอก MV ผมบอกลงมาจากรถ
อันนี้ในเพจ
ใช่ครับเพจครู ไหนผมบอกเลยมั้ง
อันนั้นเอสเปรสโซ่ฟูชินจังลาเต้ฝั่งเดียวใช่
ช่างแต่งหน้าหล่อมากว่าสัน
สวัสดีครับ
เออ
ว่าก็สิจะไปแต่งหน้าเพราะว่ามาให้
แม่
สัก
เอาไปเบิ่งกันหน้ามาครับ
ก็เลยว่าแต่งมาแล้ว
น้องบัวเฒ่า
ยื้อแล้ว
ช่วงเช้าน่าจะอยู่ที่หนองบัวเฒ่าช่วงบ่ายน่าจะอยู่ที่วัดพระธาตุชัยภูมิ ตอนเช้าอยู่ที่หนองบัวเฒ่านะครับช่วงบ่ายจะอยู่ที่วัดพระธาตุชัยภูมิ
โอ้เราคนชัยภูมิพอดี
แม่นครับ นี่ผมอยู่บ่พี่ ไปอยู่คุณบ่
ถือไว้ไหม
อะไร เอาสิลงอะไรแล้ว
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุด แล้วรอพี่
ใช่ไหมครับ ถ่ายทำที่ไหนครับที่อยู่หนองบัวเฒ่าครับ ผมก็คุณหนาวใช่ไหม โอ้
วิธีระยะแบบ
โหเราไปตัดสินออดิชั่นอยู่โตเกียวอยู่
พยายาม แมน เขาเป็น บรมครูเถา พี่มาพี่
<laughs> ครูชินจังพระเอก MV ใช่ครับ
เอามอนิเตอร์
แม่นห้ามงามเหรอ แอดมินใช่ป่ะแม่นครับ ของข้ามือเถอะ
เดี๋ยวจะเข้ารู้ยกรู้ตลาด มา จะเก็บอันนี้ไว้ไม่มันหมดสารภาพว่ามัน ไม่ได้ไป อัดเต็มเพลงมาเดี๋ยวต้องเอาไปอัดเต็มเพลงมาก็เลยต้อง แสดงว่าน้อง
ฮ้อนมากครับ
ไม่คุ้มค่าอะไรต้องเก็บ
ขาดตัวแต่บาทนอนนก <laughs>
ขนมปังคนละห่อ จ่ายก่อน โอเค
อันนี้ไม่ต้องเก็บเยอะก็ได้เพราะว่าเป็น cover ว่าจะได้ใช้ใน MV จริงก็
จะได้ใช้ไหมล่ะ
MV จริงก็จะได้ใช้ประมาณนี้แต่ว่าน้องก็เดินแล้วก็อมยิ้มแบบเหมือนคิดถึงคิดอะไรเฉย
หาทำทั้งวันครับ
feel อมยิ้มคิดถึงด้วยนะ ความถึง อมยิ้มคิดถึงแบบอบอุ่น เราจะถ่าย day สุดท้ายก่อนถ้าซิงเสร็จใช่ไหมถ่าย day สุดท้ายก่อนเขาจะได้เปลี่ยนทีเดียว น้องแต่จะแต่งชุดทำมาครับ
MV เพลงของพี่เต๋าภูศิลป์ครับ เพลงใหม่ของเรา เพลงอะไรวะ ฮักสาวชัยภูมิของพี่เต๋าภูศิลป์ <laughs> มาสิลงมันตะบามักสาวรุ่นใหญ่
จะกินหมูปิ้งหรือข้าวกล่อง
ฮักสาวรุ่นใหญ่ ฮักสาวชัยภูมิ
เอาลาซานญ่าหมู กับพี่ขี้เมา
โอเคผมจะลงไลน์แล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10